สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน และผู้ที่กำลังรับชมช่องแมวจรนอนกระบี่นะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มาสวัสดีพร้อมกับคุณทองดำนะคะ ซึ่งเป็นขาแย่งซีนคุณทองดำระหว่างน้องทองคำนั่นเองค่ะ ดำทั้งคู่แล้วก็ห่วงคุณแม่ทั้งคู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยโหดเหมือนคุณทองคำนะคะ ที่ถ้าเวลาขอให้อุ้มแล้วไม่ยอมอุ้ม พักนี้คุณทองคำก็จะกัดแข้งกัดขาแล้วนะคะ ตอนนี้แต่ว่าคุณทองดำไม่เคย คุณทองดำจะน่ารักนะคะ จะแค่ส่งสายตามาอ้อนให้อุ้มหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ กำลังใจและแรงสนับสนุนอย่างล้นหลามนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ช่วยอุดหนุนเรื่องของกระเป๋าผ้าเพ้นลายแมวจรกระบี่นะคะ เป็นลายแรก ซึ่งสามารถ อ่า ซึ่งสามารถจำหน่ายไปได้ถึง ยี่สิบ ใบด้วยกันนะคะ ความตั้งใจแรกกะว่าจะทำขึ้นมาเพียง ห้า ใบ แต่ เอฟ ซี ชื่นชอบก็ทำออกมาเรื่อยๆ และตอนนี้ก็คือ ยี่สิบ ใบแล้ว นอกจาก ยี่สิบ ใบนะคะ เอฟ ซี ใจดียังสั่งเพิ่มมาอีก ห้า ใบด้วยกันนะคะ แต่ละใบที่ทำขึ้นต้องใช้ระยะเวลานาน เพราะว่าทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดค่ะ เพื่อมอบให้เป็นของขวัญกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจเมตตาบ้านแมวจรนอนกระบี่ตลอดมาค่ะ ขอบคุณกับร้าน ป๊อปช็อป สี่สิบสอง ด้วยนะคะ ได้มอบกระเป๋าผ้าเนื้อดีมาให้บ้านแมวจรในราคาพิเศษเลยค่ะ การเพ้นกระเป๋าครั้งนี้ที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เกิดจากความสามารถของไมค์เพียงอย่างเดียวค่ะ ยังรวมถึงกำลังทรัพย์กำลังใจจากทางพี่หนิง พี่แพท พี่ปอน จากช่องไว้ช็อกโกแคท รวมถึง เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การสนับสนุน และก็ต่างช่วยกันโปรโมทนะคะ ยังมีช่องคุณยายแมวชื่อพี่เมฆนะคะ ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ทั้ง เอฟ ซี ของทางช่องด้วย แล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องแมวชื่อพี่เมฆ ก็มากดติดตามกดให้กำลังใจมาย ต้องขอบคุณมากๆนะคะ พูดคุยถึงเรื่องกระเป๋าไปแล้ว เมื่อวานก็ยังมีโอกาสได้ทำความสะอาดบ้านค่ะ ซึ่งก็ได้คุณแม่นะคะ คุณแม่ของบางค่ะ และก็หลานน้องนัสรีนนะคะ มาช่วย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนค่ะ ไข้หวัดแมวก็ระบาดนะคะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าไข้หวัดของแมวจะไม่ทำให้เสียชีวิตนะคะ ไม่เหมือนกับโรคไข้หัดแมวระบาดนะคะ ถ้าโรคไข้หัดแมวก็หมายถึงชีวิต ห้าสิบห้าสิบ ค่ะ ที่จะรอด ไข้หวัดแมวแม้ไม่ทำให้แมวเสียชีวิตนะคะ แต่ว่าจะทำให้ผู้ดูแลเกิดความยุ่งยากมากขึ้น เพราะไข้หวัดแมวนี่เรื้อรังนะคะ ไม่ได้หายขาดง่ายๆค่ะ เมื่อวานน้ำขึ้นสูงมากเลยนะคะ สูงจนเกือบถึงกระดานพื้นบ้านเลยทีเดียวค่ะ และก็มีฝนตกโปรยปลายมาตั้งแต่เช้า จนถึงเย็นเลยนะคะ สำหรับอากาศเมื่อวานนี้ค่ะ ช่วงนี้จังหวัดกระบี่มีพายุมีฝนนะคะ บ้านทะเลของเรา ก็ถ้าไม่มีลมฝนที่หนักๆนะคะ เราก็อยู่ได้ค่ะ มีครั้งหนึ่งที่เกิดพายุงวงช้างนะคะ ซึ่งจะเกิดฝั่ง อ่า ไปเกิดฝั่งตรงข้ามของบ้านแมวจรนอนทะเลเนี่ยค่ะ ก็โชคดีไปนะคะ ที่เราเห็นลิบๆคือต้นไม้ก็ อ่า เรียกได้ว่าพังราบไปเลยนะคะ ด้วยแรงของพายุงวงช้างนั่นเองค่ะ ถ้าวันนั้นลมมาทางนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะ จะ จะพูดอะไรได้ จะพูดอะไรดีนะคะ เดชะบุญของเราเรียกว่ายังมีบุญอยู่นั่นแหละค่ะต้องขอบคุณสำหรับน้องนัสลีน และก็คุณแม่บังด้วยนะคะ ที่มาช่วยทำความสะอาดบ้านเมื่อวานนี้ค่ะ มี เอฟ ซี ถามเรื่องที่มายพาแมวไปร้านค้านะคะ ซึ่งทางที่ไปก็เด็กๆก็วิ่งตามเป็น อ่า เป็นขบวนเลยนะคะ ดังนั้น เอฟ ซี ก็เป็นห่วงว่ามีหมาไหมน้องไม้ กลัวว่าหมาจะไล่กัดนะคะ สบายใจได้เลยนะคะ สำหรับที่นี่ค่ะ อ่า เป็นชุมชนของอิสลาม ซึ่งจะเลี้ยงเฉพาะแมวนะคะ ไม่เลี้ยงหมา เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้ามายจะ อ่า เชิญคุณแม่บังนะคะ มาให้ความรู้เรื่องนี้ค่ะ ว่าทำไม อ่า ศาสนาอิสลามนะคะ ถึงเลี้ยงแต่แมวไม่ได้เลี้ยงหมานะคะ ขอบคุณน้องนัสรีนและคุณแม่บังอีกครั้งนะคะ ที่มาช่วยทำความสะอาดค่ะ เอฟ ซี ท่านใดมีเรื่องเกี่ยวกับแมวที่อยากจะให้มายมาลงคลิปให้นะคะ ก็ส่งมาที่ ไลน์ ได้เลยนะคะ สภาพอากาศเมื่อวานค่ะ ทั้งลมทั้งฝน แต่โชคดีที่ฝนไม่ได้ตกหนักมากเท่าไหร่นะคะ คุยกันไปหลายเรื่องนะคะ ก่อนจะลากันไปก็วกกลับมาเรื่องของกระเป๋าอีกนะคะ ลายที่สองมาแล้วนะคะ สำหรับลายนี้กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะ หาก เอฟ ซี ท่านใดนะคะ อยากจะสั่งจองก็แอดไลน์มาได้ที่นับทองหกห้าหกห้าที่ไม้ขึ้นไว้ให้นะคะ กระซิบบอกกันก่อนนะคะว่าอาจจะช้าหน่อยค่ะ ตอนนี้ออเดอร์มาที่ สิบหก ใบด้วยกันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งในเมืองไทยและก็ต่างประเทศด้วยนะคะ สำหรับผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งใจทั้งกาย ค่อยกลับมาพบกันใหม่ วันนี้แมวจรนอนกระบี่ ลาทุกท่านไปแล้วนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ